อันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ UK บ้างนะหรือที่อังกฤษเนาะ UK กับ EU นะเมื่อวานเนี่ยอันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับริชชี่ซูนักนะครับเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วก็ มีความพยายามหลายรอบแล้วล่ะกับ คุณเออร์ซูล่าวอนเดอร์เลเยนนะฮะ คุณเออร์ซูล่าเนี่ยก็มีการเจรจากับคุณริชชี่นะหลายรอบแล้วนะเนื่องจากกรณีของ Brexit ที่ทำให้ ไม่คงไม่เล่าไปไกลนะ อังกฤษเนี่ยต้องออกมาจากตัวสหภาพยุโรปเองนะฮะแต่ตอนนี้พอออกมาแล้วก็อยากจะกลับไปมีความสัมพันธ์กันใหม่ นะฮะแต่ว่ามันคงไม่ได้กลับไปแบบเหมือนเดิมนะฮะนั้น เบื้องต้นเนี่ยก็คุณริชชี่ก็ประสานงานกันในมุมของ framework ที่ชื่อว่า Windsor นะฮะ Windsor นั่นเองก็คือปราสาทวินเซอร์นั่นแหละนะฮะ ก็ ผมไปบ่อยนะ ช่วง weekend ใกล้ๆ Woking นะฮะสมัยก่อนก็ทำงานกันอยู่แถวแถววินเซอร์นั่นแหละนะ ก็ นั่งรถไฟไปประมาณ 15 นาทีสำหรับวินเซอร์ โอเค Windsor Framework นะฮะก็ เขาเรียกว่าอะไรดี เป็นการร่วมมือกันเบื้องต้นแล้วกันเพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาไอร์แลนด์เหนือนะฮะหลายที่คนรู้อยู่แล้วว่าไอร์แลนด์เหนือเนี่ยมีปัญหานะครับ คือไอร์แลนด์เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของ EU ไอร์แลนด์นี่อยู่ EU ไอร์แลนด์เหนือนี่อยู่อังกฤษนะแล้วมันติดกันแล้วมันก็มีเรื่องของการกีดกันทางการค้า เช่นการต้อง มีสินค้าบางประเภทนะไม่บางประเภทอะหลายประเภทอยู่เท่าที่ผมไปเช็คเนี่ยก็ เวลาส่งจากอังกฤษ ส่งจากลอนดอนส่งจากไอร์แลนด์เหนืออะไรเงี้ยไอร์แลนด์เขาก็จะโดนตรวจสอบพิเศษ ซึ่งมัน ไม่ค่อยแฟร์แล้วก็ไม่ค่อยเป็นธรรมและจุดเนี้ยคือ EU ก็ไม่ชอบนะ EU ก็ไม่ชอบส่วนนี้ UK ก็จะเจรจาต่อรองในมุมของการค้าเนี่ยหรือว่าเศรษฐกิจ UK เนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะฮะถ้ามันร่วมมือกันมันก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะปรองดองประสานงานกันได้นะอะไรแบบเนี้ยนะครับ โดยที่รายละเอียดเนี่ย exact detail เนี่ยบอกว่า ไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับ exact detail were not immediately available นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เมื่อวานเนี่ยมีการแถลงข่าวนะฮะเรื่องริชีซูนักเนี่ยบอก I'm pleased to report นะผมเนี่ยมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะรายงานทุกท่านว่า we have now made Decisive นะครับ breakthrough ในที่สุดเราก็สามารถตกลงกันได้นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ These negotiation ผมจะบอกเลยว่าเขาเจรจากันนานมากนะครับผมจะตบโต๊ะกันหลายรอบเลยนะครับไม่ลงตัว เพราะ EU ก็ต้องการอย่างหนึ่ง UK ก็ต้องการอย่างหนึ่งนะความสนใจไม่ตรงกัน These negotiations has not always been easy นะครับการเจรจาครั้งนี้นะไม่เคยง่ายเลยนะคือยากมากนะครับกำลังจะบอกอย่างนั้น ยากมากเลย UK and EU may have had our differences in the past นะครับ ก็บอกว่าอาจจะมีความไม่ตรงกันบ้าง มีความแตกต่างกันบ้างในอดีตที่ผ่านมา but we are allies นะครับ แต่เราก็เป็นพันธมิตรกัน trading partner กัน แล้วเราก็เป็นเพื่อนกันนะ friends. So this is the beginning of new chapter ตอนนี้ อันนี้ ณ จุดนี้เนี่ยก็เป็น chapter ใหม่แล้วกัน เป็นจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับความสัมพันธ์ของพวกเรา นี่นะก็ แถลงการร่วมนะกับคุณเออร์ซูล่านั่นเองนะครับ ก็คู่กันมองหน้ากัน ก็หวังว่านะจะแก้ไขปัญหาเรื่องตัวการขัดแย้งต่างๆ เรื่องของไอร์แลนด์เหนือโดยเฉพาะยิ่งกำแพงภาษี แล้วก็ การตรวจสอบพิเศษอย่างที่ว่าเนี่ยว่าจะแก้ได้ไหมนะฮะอันนั้นคือสิ่งที่ EU เป็นห่วงนะสิ่งที่ UK เป็นห่วงก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ภาพไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราดูแล้วกันรายละเอียดว่าไอ้ที่เปิดเผยมาเนี่ยมันจะเป็นท่าไหนนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคืนก็มีการประกาศแล้วก็เซ็นสัญญาเริ่มต้นแล้วกัน เริ่มต้นศักราชใหม่นะครับกับความสัมพันธ์ UK EU ยุโรปเนี่ยพาไปดูที่สวิสหน่อยนะ The small European nations of Switzerland beat sky high inflation นะครับต้องบอกงี้เลยนะครับว่าสวิตเซอร์แลนด์รวมถึงพวกประเทศเล็กๆตาม mountain นะฮะประเทศ mountain nation นะฮะตามเทือกเขาต่างๆเนี่ยใน Western Europe เนี่ย ตอนนี้ประสบปัญหาหนักนะครับ sky high inflation ของแพงชี้เป๋งเลยนะครับ Inflation in Switzerland hit 29 years high นะครับ 3.5% นะไม่เคยขึ้นมา 3.5%มาก่อนนะ แต่ถ้าที่อเมริกาก็ยังถือว่าต่ำนะ แต่ว่าสำหรับเขาเนี่ย 3.5%คือสูงมากแล้วนะครับในรอบ 29 ปีที่ผ่านมาใน ปี 2022 เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินเฟ้อในยุโรปยังลุ่มๆดอนๆนะ แก้ไปก็เหมือน ลูบหน้าปาดจมูกไปเรื่อยนะ เศรษฐกิจก็ไม่ดีเงินเฟ้อก็ไม่ดี ไม่รู้จะแก้อะไรก่อนนะ มันติดกันไปหมดเลยนะ ก็รอดูแล้วกันมันเป็น global issue ไปแล้วนะสำหรับเงินเฟ้อมันไม่ใช่กับประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ